อืม วันนี้ปิ้งปลายอนครับ ปิ้งปลายอน ตัวใหญ่ๆเลยครับ
เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้เราก็จะไปตากเนาะ
ปิ้งกับ ตำคุง ตำถั่วนะแม่เนาะ
นี่แล้วเราก็จะมาตากแดดเลยทุกคน
ตำถั่วนะครับ
ตากแดดเดียวเลยทุกคน อันนี้เราจะเอิ้นว่าซี้นแห้งแดดเดียวใส่หมักแคนเรียบร้อยแล้ววันนี้นะ
อาหารเย็นครับมื้อแลง
เอาไปได้แล้วเหรอ
แล้วแล้ว
มายกมากินยกมากิน
โอ้ยยังบ่ได้กินยังบ่มาแดดเดียวทำนี่นะ
นี่ครับ บรรยากาศเมนูอาหารตอนเช้าครับ
ซีนแห้ง
ไอตอนเย็นครับตอนเช้า
ซี้นแห้งแดดเดียวใส่หมักแคนอีก
อาจจะเหลือไว้กินฮอดมื้อเช้าครับสองตัวก็กินบ่เบิดดอก
มัน มื้อนี้กูจะกินหยังมัน
ปิ้งปลา
เราเหลืออีกสิบแปดชั่วโมงก็ได้กินแล้ว
นี่ครับใส่
เนาะ เราเขาให้เจอมาควร
ใส่เตาไฟฟ้าครับ
โอ้ยว่าจะกินเนื้อแซ่บๆไปมาเฮ็ดหยัง
จังบ่ใหม่
ก็แซ่บๆ
ถ้าปิ้งเตาถ่านนี่ใหม่ครับควันกุ้งเลย
โอ้ยขัดกันมันคือเด็กน้อยเนาะ
พี่น้อง หากินมื้อเงินมากันเพราะว่าเนื้อเดียวเดียวมากับแค้น
นี่ครับปิ้งปลายอน
ที่แซ่บทำไหนไปเบิ่งไหมน้อง
นี่ทุกคนชิ้นเขาตากแดดไว้แดดหนึ่งแล้วทุกคนนี่เป็นตาหอมเป็นตาแซ่บวะคุณนะไอ้เขาก็นอนถ่ายกินแต่เมื่อวานตอนนี้ยังบ่ตื่นอยู่จะสิตายหรือยังบ่ฮู้เดี๋ยวเอาไปจี้ให้กินก่อนเด้อทุกคน
อ๋อ น้อยเป็นตาแซ่บ
แซ่บเนาะ
บักใหญ่
ซีน
พลิกหน้าว้าบนี่ครับ
ซีนแดดเดียวสูตรใส่หมักแคน
อืม
อืมมักใส่มาแข่งเด้อทุกคนนี่นะ
ไง
นี่ไฟอ่อนๆเด้อทุกคนเด้อ
กินปิ้งไฟแห้งแล้วมัน
โดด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 ข้างล่างครับ
ตอนแรกที่กินมันเป็นตาแซ่บ
ปิ้งปลายอนปิ้งปลายอน
อืมนั่นล่ะโอ๊ยกินมื้อน่ะประหยัดประหยัดตัว
อืมเป็นยังไงทุกคนหอมวะเห็นบอกมันกดบุโรบุโรบุโรบุเตะ แต่บอยซ้ำนี่ ต้องเอาติดมันนิดนึงก็แซ่บจะเอาแบบเนื้อสุดๆก็แซ่บมาสุกแล้วมากินกันเลย
อืมเป็นตาแซ่บแท้
อืมกินเลยแซ่อะ
อ่ะลองยังบ่ตื่นตอนนี้
ยังยังแต่เราจะลุกอะไรขึ้นเลย ต้องกินแล้วทุกคน
มาทุกคน
นี่ ต้องบายเข่าแล้วทุกคน นี่
อืมเป็นตาแซ่บแท้
ถูกแล้วเหรอเข้ากูนะ
สุกแล้ว
โอ้กูได้กินข้าวมือเพิ่งแล้ว
เอาไม่คุกกิน
กูเฮ็ดหยังก่อนเนี่ย
แล้วก็กี้ซีมันเนี่ย
กี่สิ้น
จะว่าไม่ก็
กระถางนี่แหละ
กิน
กินยังไงบัดนี้
เอามาเจนให้
แจ่ว
นี่เจียว บองไอ้เขย
แต่บ่ให้เคยเนาะแซ่บ
นี่ นี่มันเป็นแบบนี้ทุกคนมันต้องได้เอา
มันเป็นตึกกัน
โอเคครับเดี๋ยวดูคลิปใหม่ครับ